ภายใต้ท้องทะเลลึกของรัฐแคลิฟอร์เนีย นักวิทยาศาสตร์เพิ่งเผยสิ่งมีชีวิตน่ารักชนิดใหม่ ที่ทั้งแปลกตาและน่าหลงใหล พวกเขาตั้งชื่อมันว่า Careproctus colliculi หรือที่เรียกกันเล่น ๆ ว่า ปลาหอยทากตัวนูน สิ่งมีชีวิตจิ๋วนี้มีสีชมพูอ่อนนุ่ม ลำตัวโยกเยกเหมือนขนมกรุบกรอบ และดวงตาสีฟ้าโตเป็นประกาย ทำให้มันดูเหมือนหลุดออกมาจากโลกการ์ตูน มากกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตจริง ๆ ในท้องทะเลลึกที่โหดร้าย การค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นใน Monterey Canyon ซึ่งอยู่ลึกลงไปเกือบ หมื่นสองพัน ฟุตใต้ระดับน้ำทะเล ทีมวิจัยใช้ยานควบคุมระยะไกล และเรือดำน้ำ Alvin เพื่อบันทึกและเก็บตัวอย่าง และหลังจากการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ และสัณฐานวิทยานานหลายปี ก็ได้รับการยืนยันว่า ใช่แล้ว มันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยถูกบันทึกมาก่อน นักชีววิทยาทะเลลึกแมคเคนซี่เจอริงเกอร์ กล่าวอย่างตื่นเต้นว่า สิ่งที่เราประทับใจมากที่สุดคือการได้เห็นผู้คนเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกซึ่งปกติแล้วเรามองว่าโหดร้าย แต่มันกลับมีความน่ารักและน่าทึ่งซ่อนอยู่ แม้รูปร่างจะดูเปราะบาง แต่ปลาหอยทากชนิดนี้มีร่างกายที่ปรับตัวได้ดีเยี่ยม สามารถทนแรงกดดันมหาศาล ความหนาวเหน็บ และความมืดสนิทได้ ร่างกายของมันมีโปรตีนพิเศษที่ช่วยให้ทนแรงดันสูงได้
และยังมีขากรรไกรคอหอยที่ซ่อนอยู่เพื่อบดเปลือกแข็งๆของเหยื่อ ถือเป็นวิวัฒนาการที่น่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วนี้ เจริงเจอร์เสริมว่า
ในสภาพแวดล้อมที่คนเรามองว่าเป็นนรกใต้ทะเล กลับมีสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางแต่งดงามอยู่ มันทำให้เราต้องทบทวนว่า โลกนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมาย ที่รอให้เราเรียนรู้และเข้าใจ การค้นพบครั้งนี้ไม่เพียงเพิ่มชื่อในสารานุกรมสัตว์น้ำ แต่ยังเตือนใจเราว่า โลกใต้น้ำยังเต็มไปด้วยความลับ และความมหัศจรรย์ที่เราแทบไม่รู้จักเลย Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์